มาถึงเรื่องของการนำทีมลงพื้นที่เพื่อไปดูการตอบรับโครงการคนละครึ่ง plus ของรองนายกรัฐมนตรีกันหน่อย โดยเมื่อวานนี้นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีการนำทีมและสื่อมวลชนลงพื้นที่ตลาดกระทรวงการคลังนั่นแหละครับเพื่อประชาสัมพันธ์โครงการคนละครึ่ง plus ซึ่งเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับร้านค้าเป็นวันแรกไปแล้วพร้อมกับกล่าวว่าในปีนี้นั้นรัฐบาลตั้งเป้าดึงร้านค้าเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus ไม่ต่ำกว่า 900,000 ร้านค้าเลยทีเดียวแล้วก็คาดกันว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดกว่า 88,000 ล้านบาทซึ่งผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการในรอบที่แล้วก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้ทันทีเลยครับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วในรอบนี้ก็จะเปิดให้ผู้ให้บริการรถโดยสารสาธารณะรวมถึง SME นิติบุคคลรายย่อยได้เข้าร่วมเพื่อกระจายรายได้กันด้วยพร้อมเปิดให้สามารถใช้ร่วมกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Food Delivery ได้ด้วยครับแล้วท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ยังย้ำอีกว่าร้านค้าไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องของภาษีข้อมูลของร้านค้าทุกอย่างจะไม่ถูกส่งไปยังกรมสรรพากรแน่นอนในการตรวจสอบภาษีย้อนหลังอย่างแน่นอนอันนี้ยืนยัน 1,000,000%ครับโดยหลังจากที่ได้พูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดกันแล้วก็เรียกว่าได้รับเสียงตอบรับกันเป็นอย่างดีเลยครับหลายคนพ่อค้าแม่ค้าหลายคนก็บอกว่าช่วยให้ตลาดกลับมาคึกคักคึกคักคึกคักกันใหญ่เลยครับและก็ช่วยเพิ่มการจับจ่ายใช้สอยได้ด้วยและยังเพิ่มทักษะให้กับผู้ประกอบการด้วยอีกหนึ่งอย่างนะครับและพร้อมกันนี้ได้มีการเชิญชวนให้ร้านค้าเดิมที่เคยเข้าร่วมโครงการและร้านค้ารายใหม่ผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินไปจนถึงวันที่ 19 ธันวาคม 2568 นี้ครับ